รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาด ดีจากธรรมชาติ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่ หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ทุกๆเช้าวันอาทิตย์เวลาดีดีแบบนี้ 7 โมงจนถึง 7 โมงครึ่งทางทบ 5 HD กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เลย สวนพลอยชนก ไม้มงคลโชค 9 ชั้น ว้าว บอกเลยว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าตอนนี้โชค9ชั้นที่อยู่ข้างหน้าเรียงรายแบบนี้กำลังเป็นพืชที่มาแรง เป็นพืชเศรษฐกิจที่ได้รับความสนใจมากมายกันเลย และตอนนี้จะพาไปพบกับเจ้าของสวนรูปหล่อท่านนายกรออยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูซิว่าทำไมนี่โชค9ชั้นถึงมาแรงขนาดนี้ และขายได้บอกเลยว่าหลักล้านอุ้ย ตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวไปตามหาท่านนายกกันดีกว่านะครับ ไปเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านนายกดรฉลวยขันจำนงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นายกผมตื่นเต้นมากเลยผมว่าอยู่ในท่ามกลางไม้มงคลมูลค่านับหลายล้านแบบนี้หูยเจ้านี่เขาชื่อว่าอะไรเอ่ย
เริ่มแรกเลยนะครับต้นนี้นะครับเขาจะชื่อว่าสยามแอนโทเนียมหรือหน้าวัวใบแปลงมาคือหน้าวัวใบนะครับ
ครับผม หน้าวัวใบอ๋อ
แต่ก็การชื่นชอบการนิยมก็ไม่แพร่หลายนักชื่อไม่ค่อยเป็นมงคล
อ๋อเดิมเขาชื่อว่าหน้าวัวใบ
หน้าวัวใบ
ชื่อมันไม่ค่อยเพราะเนาะ
ใช่ เพราะไม่ค่อยเพราะ แล้วก็มีพ่อค้าแปลงนะครับจาก สยามแอนโทเนียมมาเป็นพาร่ำรวยชื่อนั้นค่อนข้างจะมงคลนะ
แล้วโชคเก้าชั้นคือตัวไหนครับ
โชคเขาชั้นคือทั้งหมดเนี่ยคือ
อ๋อทั้งหมดนี้แต่ว่าอ๋อแต่ว่าพันธุ์นี้
เป็น มาแยกมาแตกออก
จะเรียก อ๋อ
ลูกสายพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์นี้ชื่ออันนี้เราแต่ละคนจะไปตั้งเอาแล้วก็หลายๆท่านก็ไปจดทะเบียน ไปจดทะเบียน
ทีนี้ตอนนี้นายกครับโชคเก้าชั้นหรือว่าพาร่ำรวยตอนนี้คือได้รับความนิยมสูงมากเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงครับนายกครับ
เริ่มเลยนะครับไม้เนี่ยจะไม่ค่อยมีสีไม่ค่อยมีด่างเนี่ยเราก็ไปเลือกเอาไม้พวกนี้นะครับเราเอามาปลูกแล้วก็มาผสม
อืม อืม อืม
เอาเกสรผสมกัน
อืม
นะครับ
แสดงว่าแต่ละต้นเนี่ยนายกครับเขาจะลายไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน
นี่แหละคือ ผมบอกเลยว่ามันเป็นเสน่ห์นะ
มันเป็นเสน่ห์ใช่นะฮะ
เพราะบอกเลยว่าได้ต้นนี้ไปเราก็อยากได้ต้นนี้ด้วยเพราะสีมันไม่เหมือนกันผมอยากรู้ว่าอันเนี้ยที่เราเลี้ยงมาเนี่ยอายุมันประมาณเท่าไหร่แล้วมันจะโตใหญ่สุดเนี่ยได้ขนาดไหนครับนายก
ใช่ใช่ ต้นใหญ่เนี่ยก็สูงผมว่าสูงประมาณสักเมตรอายุก็ประมาณ
ถ้าต้นใหญ่
3-4 ปี
ประมาณ 3-4 ปี
3-4 ปีต้นนี้ประมาณ2 ปี
ประมาณ2 ปี
นะครับเนี่ยเขามีเกสรมาแล้วเนี่ย
ต้นประมาณนี้ นี่เกสร
มีฝักแล้วเราสามารถที่จะไปเลือก เราจะเอาตัวเนี้ยเราไปชอบจะไปเอาเข้าใคร
เอ
ไปเข้าต้นไหน
อ
พวกนี้มันเหมือนกับ จินตนาการหรือเพ้นสีนั่นแหละ
เออ ถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้มันสีด่างเยอะก็ไปผสมกับด่างน้อยมันก็จะได้ลายอีกแบบหนึ่ง
ได้อะไรอีกแบบหนึ่งใช่
ถ้ามันเขียวเยอะไปเราก็อยากได้แดงๆเราก็ไปผสมกับต้นแดงๆนี่แหละมันเป็นเสน่ห์ของการทำไม้มงคล
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทราบว่ามีรางวัลการันตีเพียบเลยครับนายก
เยอะพอสมควรนะครับเราไปส่งเนี่ยการไปส่งไม้ประกวดเนี่ยก็เหมือนกับการไปกระตุ้นตลาดด้วยนะครับแล้วก็ให้น้องๆได้รู้ว่าการพัฒนาไม้เนี่ยตอนนี้
อ๋อ อืม
บ้านเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วแล้วก็ตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเยอะมาก
อ๋อ
โดยเฉพาะฟิลิปปินส์
แล้วทำไมถึงได้รับความนิยมที่ต่างประเทศด้วยครับ
ครับ คือฟิลิปปินส์เนี่ยการผสมไม้อย่างบ้านเราเนี่ยยังไม่มีเขาซื้อไปนะเขาเอาไปปลูกไปเลี้ยงนะครับ
อืม อืม
การพัฒนาก็ยังน้อยกว่าแต่อินโดนีเซียพัฒนามาพอกับบ้านเรา
อื
นะครับแต่เรื่องโชคเก้าชั้นเนี่ยพัฒนาสู้บ้านเราไม่ได้
ม ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครบ้างครับนายกครับ
ในสวนของพลอยชนกเนี่ยลูกค้ามีหลากหลายทั่วไปเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติไม่ว่าเป็นฟิลิปปินส์อินเดียนะครับ
เออ
อินโดนีเซียนะครับลาว
เออ
เวียดนามกัมพูชาเมียนมามีหมดครับ
ทีนี้เสน่ห์ที่ทำให้สวนของเราเนี่ยได้รับรางวัลนะคือตรงไหนครับเนี่ย
ฟอร์มอันนี้สี
อย่างนี้สีสวยมาก
อย่างนี้สีแต่ไม้ที่ฟอร์มดี ผมฟอร์มดีต้องใบต้องกลมใบกว้าง
อันนี้ก็จะไม่เหมือนกันละ
ไม่เหมือน
ต้นนั้นใบจะเรียวกว่าอันนี้จะใบจะกลมๆกว่าหน่อยนี
ใช่ ครับ ใช่นะครับเนี่ย่นะครับทีนี้เราจะทำยังไงเราเรียกสียังสว่างไม่พอต่อไปเราก็ต้องเอาเกสรเขามาไฟกัน
เพื่อให้มันเกิดลายสวยๆ
ใช่แล้วก็ให้สีให้จัดกว่านี้
ครับผม
เนี่ยยังเป็นต้นเดียวในโลกต้นนี้เลยครับ
ต้นนี้เลย
ใช่เพราะว่าไม้เพาะจากเมล็ดขึ้นมา
โอ้
นะครับเพราะว่าอย่างนี้ถ้าจะไปทำจำนวนสัก 10-20 ต้นผมว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก3 ปี
ต้องบอกเลยว่าโชคเก้าชั้นนี่คือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าได้เป็นหลายล้านเลยนะแต่ว่าทีเนี้ยต้องถามเรื่องของช่องทางการตลาดบ้างครับนายกเราปลูกมาแบบนี้เราจะขายที่ไหนหรือว่าจะมีวิธีในการประชาสัมพันธ์ให้โด่งดังไปทั่วโลกยังไงดีครับนายก
ตลาดของการจำหน่ายเนี่ยนะครับ
ครับผม
โชคดีนะครับตอนนี้สื่อต่างๆ
ตอนนี้เหรอออนไลน์เยอะ
ออนไลน์ตอนช่วงประมาณต้นโควิดน้องๆนักเรียนเข้ามาอาจารย์ลุงนะหนูโรงเรียนหยุดแล้วหนูจะ
เออ
มาขอไลฟ์ยังไงลูก บอกว่าจะขายออนไลน์
อ๋อ
แต่หนูไม่มีตังค์นะ
อ้าว
เขาบอกไม่เป็นไรอ้าวลูกเอาเลยอันนี้ ลุงตีราคาให้พิเศษกับหนูหนูไลฟ์เลยขายได้หนูเอาไป
อุ้ย
พิเศษหนูเอาไป ที่เหลือต้นทุนลุงก็กลับ
อ๋อก็คือให้น้องๆได้มีโอกาสได้
ก็ได้กำไรเขาเอาไป
แล้วก็เป็นการขายทางออนไลน์ด้วย
ใช่นะครับแต่ก็เริ่มต้นจากนั้นมาแล้วก็
ครับผม
ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าจากต่างชาติไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าจากเมืองไทย
ครับ
มาโดยเฉพาะหนูน้องๆนะทุกคนมาไลฟ์นะครับใน TikTok ยิ่งตอนนี้ยิ่ง TikTok กำลังดังมากคือหาบ้านทุกคนก็จะ
อืม
ไปทางนั้นเหไปทางนั้นแล้วก็เขาก็ได้ผลตอบแทนขึ้นมาคุณต้องใช้สื่อใหม่ๆให้เป็นประโยชน์
เออ เด็กรุ่นใหม่ใช้โซเชียลเก่งก็เอามาทำให้เป็นประโยชน์แล้ว
ใช่ ถูกต้อง เป็นประโยชน์
ได้ค่าขนมด้วย
ผมไม่ต้องจ่ายค่าขนมเขา
ไม่ต้องจ่ายเขาเลยเขาทำเอง
ทำเอง
เออ
ใช่ไหม
ทีนี้นายกผมอยากรู้ราคาจังเลยสมมติเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าของเราเนี่ยราคาเฉลี่ยเนี่ยไอ้อย่างต้นนี้ประมาณราคาเท่าไหร่เอ่ย
เนี่ยอย่างต้นเนี้ย
อ่ะต้นนี้
ต้นนี้ยังเป็นไม้เมล็ดต้นเดียวอยู่
ไม้เมล็ดเนาะ
ยังไม่เปิด
ครับผม
นะแต่ถ้าจะเปิดต้นนี้ก็ระดับ6หลัก
หู
นะครับ6หลัก
ตอนนี้ราคา6หลักเนี่ยผมมือสั่นเลย <laughs> อย่างนี้เหมือนผมถามกว้างๆ
ครับ
ถูกสุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่และแพงสุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่
หลักร้อย
ถูกสุดหลักร้อยไหนขอดูหลักร้อย100
หลักร้อย
200เนี่ยประมาณไหนครับนายกโอ้ก็น่ารักอยู่นะอันนี้กี่ร้อยครับ
อย่างเงี้ ยประมาณ500
ประมาณ500ก็น่ารักนะ
นะครับ
นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเขียวสดนะเห็นไหมเนี่ยเขาลายจะไม่เหมือนกันนะ
นะครับ ถ้า ครับถ้าอย่างนี้ก็ประมาณสัก
แล้วแต่คนชอบ
ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณสัก 2,000
หู
นะ
ราคาดี
ครับ เนี่ย
ที่เขาราคา 2,000 มันต่างจาก500ยังไงครับนายก
เขาได้เรื่องสีที่ว่าเสถียรแล้วต้องใบล่างกับใบบนเนี่ยสีเดียวกัน
อ่ะราคาเฉลี่ยทั่วไปก็คือมีหลักร้อยหลักพัน
นะครับ หลักร้อยหลักพัน
แพงสุดเท่าไหร่นายก
เคยขายไป7หลัก
7 หลักนี่คือล้าน
ครับต้นละ
ต้นละ1 ล้าน
ฝาครับ
ตายแล้ว ผมอยากเห็นต้นละ1 ล้านนายกอยู่ตรงไหน
ครับ ได้ครับ
ขอไปดู ต้นละล้าน
นะครับ
ดูซิว่าต้นละล้านเนี่ยคือเขาสวยขนาดไหน นี่อันนี้ต้นใหญ่เลย
M1 ชื่อเขาผมมาตั้งชื่อว่า M1 มันเป็นรหัส
ชื่อว่า M1 เอาเป็นรหัสเนาะ
นะครับ M1 นะครับต้นใหญ่ใหญ่ประมาณขนาดนี้นะครับ
ครับผม
จำหน่ายไปฟิลิปปินส์ล้านฝ่า
หูย
ล้านฝ่า
ต้นนี้
ครับ
ล้านกว่าๆจำหน่ายที่ฟิลิปปินส์และอย่างนี้3ต้นเนี่ยต้นใหญ่ๆราคาเท่ากันไหมครับ
ฟิลิปปินส์ ตอนนี้ก็เหลือหลักแสนครับ
อ๋อหลักแสนอ๋อ ทำไมราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลง
เพราะว่ามันเป็นจำนวนแล้วมันมีจำนวนแล้วไม่ต้นเดียวแล้วตอนนั้นยังเป็นต้นเดียวอยู่ครับผม
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ ผมได้กอดต้นไม้หลักล้าน โอ้ยชื่นใจ
ครับ
ทีนี้การเลี้ยงมันเลี้ยงยากไหมครับนายกอย่างเงี้ยมันชอบแดดชอบน้ำมันยังไงเอ่ย
ไม้อย่างเงี้ยต้องอยู่สแลนประมาณสัก60-80%ถ้าเป็นโรงเรือนอย่างเงี้ยต้องอยู่ประมาณ
อ๋อ
60% ใช้แสง
ก็แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบแสงแรงๆเนาะ
นะครับไม่ชอบแสงแรง
ชอบ ลำไรลำไรอย่างเช่นใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างนี้พอได้เนาะ
ใช่ ใต้ต้นไม้มากก็ไม่ดีเพราะว่าไม่มีแสง
อ๋อ
ไม่มีแสงเขาการไม่มีแสงเนี่ยมันจะต่างตรงไหนบ้าง
อืมอืม
ไม้เขาจะเขียว
อ๋อ
แล้วใบเขาจะยืด ถ้าให้แสงเยอะเขาจะไหม้อย่างนี้
อ๋ออ๋ออย่าง
อย่างนี้เนี่ยให้แสงเยอะ
นี้เขาจะไหม้ ใบเขาจะไหม้อ๋อ
แล้วจะเป็นอย่างนั้น
แสดงว่าเราต้องใส่ใจเรื่องของ
ต้องใส่ใจไม้แต่ละต้นเนี่ยต้องสังเกตดูว่าไม้ต้นนี้สมควรต้องไปไว้ในมุมไหนของแสง
เออ
นะครับทุกอย่างมันจะสอนเราเองอ่ะ
เออใช่
น้องว่าทุกอย่างมันจะสอนเราเอง
เดี๋ยวผมให้นายกพาไปดูดีกว่าว่าต้นไม้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยมีต้นไหนบ้างที่ได้รับรางวัล
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวพา
ครับ
ไปเดินชมกันดีกว่าครับ
ครับผมนะครับ
และตรงนี้ที่อยู่ข้างหน้านี่คือไม้ที่ได้รางวัลทั้งหมดเลย
รางวัลใช่ได้รางวัลทั้งหมด
ไหนอันไหนเป็นยังไงบ้างนายกครับ
อย่างต้นนี้นะครับต้นนี้ได้ที่หนึ่ง20
ต้นนี้
กว่าเที่ยว20 กว่าสนาม
หูย
นะแล้วก็ เอาที่หนึ่งกับที่หนึ่งมาแข่งกัน
ครับ
นะครับเป็นรางวัลยอดเยี่ยมนะครับน่าจะได้ประมาณสัก8 สนาม
แสดงว่าตรงนี้คือต้นนี้คือรางวัลเยอะที่สุด
เยอะที่สุดนะครับแล้วก็รองลงมาก็ต้นนี้
แล้วก็ต้นนี้ที่เราเห็นข้างในเนาะ
นะครับแล้วก็ต้นนี้ก็
ต้
ติดรางวัล
นนี้ใช่ไหมครับ
ยอดเยี่ยมประเภท8 นิ้วของเขา
ครับ
ก็ได้ยอดเยี่ยมมาต้นนี้ก็ได้ที่หนึ่งมา
นี
ต้น่นี้ก็ชนะ ได้ที่หนึ่งนะครับประเภทกระถาง6 นิ้ว ทุกต้นที่เนี่ยชนะมาหมดนะครับ
อันนี้คือรางวัลทั้งสิ้นเลยนะที่เอามาโชว์แล้ว
รางวัล ใช่ แต่ไม้เนี่ยเอามาส่วนหนึ่ง
อ๋อ
เอามาส่วนหนึ่งไม้เนี่ย การประกวดไม้รางวัลเนี่ยนะครับเขาจะมีขนาด
ครับ
กระถางนะกระถางเริ่มต้น
เออ
ไม่เกิน6 นิ้ว นะครับไม่เกิน8 นิ้ว ไม่เกิน11 นิ้วไม่เกิน15 นิ้วแล้วก็โอเพน
ก็คือเป็นไซส์ที่เขากำหนดมาเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าภาษามวยคือรุ่น
เป็นไซส์ใช่ รุ่
รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้มีหลายรุ่นเนาะ
นนี้ใช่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 ครับ
ก็เลยต้นเล็กๆเนี่ยก็มีโอกาสเพราะว่าเขาก็จะเป็นไซส์ของเขา
ครับ ใช่ใช้ของเขานะครับ
นี่ นายกรางวัลที่รู้สึกว่าภูมิใจมากๆคือรางวัลอะไรบ้างครับ
รางวัลเนี่ยเขาได้ถ้วยพระราชทาน
โอ้
สวนศิริกิติ์นะสวนสมเด็จนะครับก็ได้มานะครับแล้วก็ได้รางวัลหนังสือนิตยสารมาในสวนก็ได้รางวัลยอดเยี่ยมมา
ครับ เอาอย่างนี้นายกใครที่สนใจนะครับอยากจะมาดูหรือว่าอยากจะมา
ครับ ครับ
F ถึงสวนเลยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
<laughs> เอางี้ใครอยาก
มาเที่ยวชมมาเที่ยวชม
มาที่สวน
มาเที่ยวชม
นายกย้ำนะฮะสถานที่ที่ตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
นะครับ สวนพลอยชนกโชคชันนะตั้งอยู่นะครับ24 หมู่ 8 ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
ครับ
นะครับ สวนเปิดทุกวัน
อืม
นะครับตัวผมอยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็ทีมงานอยู่
ครับผม
นะครับก็จะมีอะไรหรือจะมาไลฟ์หรืออะไรก็ถ้าจะมาไลฟ์ขอโทรติดต่อก่อน
อ๋อล่วงหน้าก่อนเนาะ
ล่วงหน้าก่อนเนาะ
นี่ใครอยากมีรายได้
ใช่
เนี่ยบอกเลยว่านายกให้มาไลฟ์ได้เลยเดี๋ยวจะคัดพันธุ์สวยๆมาให้แล้วก็มาไลฟ์เลย
ให้ได้เลยครับได้เลย ให้เลยนะครับ น้องๆนักเรียนนะอย่างที่ผ่านมาน้องๆนักเรียนเนี่ยวันหยุดเนี่ยน้องๆนักเรียนก็มาไลฟ์เนาะ
ครับ
อย่างที่กล่าวไปแล้วน้องๆมาไลฟ์บอกเอาเลยลูกลุงจัดไปให้ลุงตาตั้งมาให้ ลูกไลฟ์ไปเลย ลูกไลฟ์ได้กำไรเท่าไหร่ลูกเอาไปเลย
นี่
มันเป็นให้เขามีกำลังใจแล้วก็เขาได้หาเงินของตัวเอง
ครับผม
หาได้ไม่ต้องไปขอทางผู้ปกครองผมว่า น้องๆเขาจะมีแนวคิดการสร้างสรรค์การพัฒนาแล้วก็ใช้สื่อโซเชียลให้มีมูลค่าให้เป็นประโยชน์
นี
ครับผ่ม ครับผมครับผม
ตบมือดังๆตบมือตบมือตบมือนี่เราต้องเป็นกำลังใจให้นะให้สวนเราเองด้วยแล้วก็น้องๆรุ่นใหม่ด้วย
ครับ ครับ น้องๆด้วยใช่ครับ
คุณผู้ชมครับสายมูต้องฟังทางนี้เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับบุคคลที่มีความรู้เรื่องราวของสายมูมาแนะนำเกี่ยวกับโชค9ชั้นด้วย
ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับดร.กันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นได้ข่าวว่ามีตำแหน่งเพียบเลยใช่ไหมแนะนำหน่อยเร็ว
อ๋อ ได้ตอน 49 เป็นนางงามสันติภาพ for Peace แห่ง UN
นี่ นี
เพราะว่าหนึ่งพี่กันน่ะไปช่วยสังคมไปช่วย
่ ครับผม
ทุกพลภาพต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยค่ะ
ครับ นี่แล้ว
ก็เลยได้
มาข้องเกี่ยวกับเรื่องของโชค9ชั้นแล้วก็เรื่องของสายมูได้ยังไงเอ่ย
อ๋อเมื่อก่อนพี่กันอยู่ภูเก็ตนะคะพอไปเลี้ยงกุ้ง20กว่าปีพอมาดูต้นไม้มาช่วยพี่
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ก็ลูกค้ามาบอกว่า เออดูต้นไม้แล้วพี่ หนูเห็นเลขที่โชคเก้าชั้น
เห็นเลขที่ต้นเขาเลยเหรอที่ใบเหรอ
ใช่แล้วเขาถูกจริงๆแล้วเขามา
อุ้ย นี
อ่า
่ บอกเลขได้ไหมไม่ได้ไหม
เขาถูกมาแล้ว 3-4 งวดแล้วเขาตามมาซื้ออีก
เอาเหรอ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ใช
สำหรับ่คนที่เลี้ยงคือจริงๆแล้วถ้าคนที่จะมีโอกาสได้โชคลาภมันเขาจะโดนบันดาลให้มาเจอกับสิ่งดีๆนี่
ใช่ สวดมนต์ค่ะ น่า
ทีนี้
ก็ถามเขาเขาก็บอกว่าบางทีปลูกสวดมนต์ไปด้วยสีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่
อ๋อ
เพราะตอนช่วงโควิดเนี่ยเหมือนพี่กันก็ไม่ยังไม่รักต้นไม้เนาะ
ครับ
หยิบใส่หยิบใส่ก็มาช่วยกัน พอกลางคืนก็มานั่งช่วยกันเวลาว่างก็มานั่งช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีลูกค้ามาคอยบอกเสมอว่าเวลาที่แบบมีอีกต้นหนึ่งเข้าไปข้างในเลย ดึกๆไฟฉายมาแล้ว
ส่องเลย
มาดูเลขใช่เพราะเขาถูกกันค่ะ พี่เองอ่ะพี่ไม่รู้พี่ถามอ้าวแล้วเขาเข้าไปทำอะไรเขามีเลขขึ้นที่ใบ แล้วเขาถูกกัน
แต่เนี้ยจุดเริ่มต้นของโชคเก้าชั้นกับเรื่องของสายมูเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงแล้วก็ทำไมปัจจุบันคนนิยม
ค่ะ นิยมเพราะว่าหนึ่ง คำว่าโชคโชคก็ดีอยู่แล้วและเก้าชั้นสวรรค์ยังแค่ชั้นเจ็ด
อันนี้เก้าเลยเนาะ
เก้าเลย
ไม่ธรรมดาเนี่ย
พอคนเห็นอย่างนี้คนก็อยากได้อยากมี ถูกไหมคะแล้วยิ่งเป็นสีเป็นมงคลเข้าไปอีกเปลี่ยนชื่อไปอีกคนก็อยากได้
ครับ พี่กันแนะนำหน่อย
ค่ะ
สายมูทั้งหลายถ้าเกิดว่าอยากจะเลี้ยงเนี่ยแนะนำวิธีในการดูแลในการเลี้ยงแล้วก็ในการเชิญชวนให้เข้ามาเนี่ย
คนที่เลี้ยงไม่มีคำว่าขาดทุน
ครับ
นะคะเหมือนแบบเราเลี้ยงไปเรื่อยๆก็จะโตไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้เงินไปเรื่อยๆเหมือนโชคชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นตาม ชื่อของเขา
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากความสวยงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไม้มงคลช่วยฟอกอากาศได้ด้วย
ฟอกอากาศตามตึกห้างใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีต้นเนี้ยไว้ตามบันไดเพื่อเป็นการฟอกอากาศ
อืมอืม อืม
ตอนรัฐบาลสั่งให้มีต้นไม้เพื่อฟอกอากาศตอนนั้นก็ขายดีค่ะ
อืมและที่สำคัญคือสายมูห้ามพลาดเลย
สายมูอย่าพลาดนะคะที่ใบ มองลางๆเลขขึ้นนะคะ
<laughs> อ่ะพี่การเชิญชวนหน่อยเลยใครอยากมามูที่สวนทำยังไงเอ่ย
ค่ะ ใครอยากมามูอยากได้เชิญมาที่สวนเลยนะคะพลอยสวนพลอยกนกค่ะโชคเก้าชั้นแล้วก็มีลายอื่นๆอีกมากมายที่จะให้ดูต้นหลายๆอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวอะไรมาดูได้เลยค่ะเชิญนะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับดร.การผู้คร่ำวอดในเรื่องของแวดวงสายมูและก็ตอนนี้
ค่ะ สายมูค่ะ
อยู่ที่สวนของเรานั่นเอง
สวนพลอยชนก
พลอยชนกที่นนทบุรีขอบคุณพี่กันด้วยนะคร
ค่ะ ค่ะสัวัสดีค่ะคุณเข้มสวัสดีค่ะ
บ